โห จริงปะเนี่ย อะไรกันวะ ก็จบนะฮะ Weak Hero Class 1 EP ที่ 7 นะครับ ดูถึงตอนนี้แล้ว โอ้วันนี้ผมดูตอนเดียวซะด้วย เพราะว่ามีธุระนะครับ จบด้วยความแบบ ตกใจแล้วก็ค้างต่ออยากดูต่อตอนจบเลยว่ะ เฮ้ย แล้วต้องค้างอีกวันหนึ่งเลยเหรอวะ ปรากฏว่าตอนจบซูโฮตุยว่ะ ไม่หายใจว่ะ โดนลุมกระทืบ จะจริงหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้อย่าเพิ่งบอกกันนะ ใครที่มาอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ที่มาดูไลฟ์นะครับ สะเทือนใจเลยว่ะ พูดถึงตอนนี้ก่อนแล้วกันว่าถ้าจบแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆนี่รู้สึกเสียใจนะ เพราะว่าผมดูมา7ตอนเนี่ย ผมกำลังจะบอกเลยว่า Weak Hero Class 1เนี่ยดูมาเนี่ย รู้สึกชอบบทของซูโฮที่สุดแล้วว่ะ มันเท่ดีอ่ะ มันน่าจะเป็นพระเอกด้วยซ้ำอ่ะ ผมก็พูดมาหลายๆตอนอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วแม่งถ้ามันตายแบบนี้แม่ง เจ็บใจเลยนะ อ่ะ ภาพรวมในตอนนี้ ผมว่าก็ยกระดับขึ้นมาอีกแล้วนะ คือมันเริ่มสนุกขึ้นตั้งแต่ตอน5เลยสำหรับผมส่วนตัวแล้วอะไอความดราม่าเนี่ย เฮ้ยมันเข้าแก๊ปว่ะ แก๊ปของดราม่าเรื่องนี้แม่งดีว่ะ พอมันไม่ได้แบบต่อยกันแบบนักเลงธรรมดากระจอกกระจอกแบบเรื่อยเปื่อยแบบที่ เป็นแบบมังงะอะไรแบบการ์ตูนนักเลงทั่วไปอะนะ ผมชอบบทไอ้บอมซ็อกมากเลยอะพอบอมซ็อกแม่งงี่เง่ากลายเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยดูมีมิติดีว่ะ มันมาเจาะตัวละครบอมซ็อกเต็มๆเลยนะ4ตอนนี้น่าจะยาวไปถึงตอนจบที่ตอนหน้าที่เหลือด้วย เรื่องราวบอมซ็อกดีว่ะ ไอความงี่เง่าของมันอะทำให้เรื่องราวมันดูสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็มีปัญหากันเองภายใน4ตอนนี้ ตอนนี้ได้คะแนนนะผมให้ไปเลยนะครับ แอคชั่นก็ดีนะ ต่อยมวยกัน MMA กับอะไรนะ อูยอง ไฟล้างตา ก็บอกว่าไออูยองเนี่ยเป็นบอสลับนะครับ ที่พูดไว้ เคยสู้กับพระเอกในวัยเด็ก สมัยก่อน แล้วเมื่อก่อนนี่ซูโฮชนะ อูยองก็ยังซ้อมมวยอยู่ หวังว่าจะชนะ ซูโฮในรอบนี้ แต่ซูโฮแม่งเก่งนะเว้ยขนาดไม่ได้ซ้อมมวยแล้วอะไปทำงานแล้วยังเก่งขาก็เจ็บ ถ้าไม่รุมนะ ถ้าไม่โกงนะ ก็ยังเสร็จซูโฮอยู่ดีนะน่ะ ซูโฮแม่งเก่งเว้ยเฮ้ย เป็นบอสลับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ สู้ไอ้กิวซูไม่ได้ กิวซูแม่งของจริง ดูมา4บอสเนี่ย กิวซูเก่งสุด ตอนนี้จะให้คะแนนเอาไป9แล้วกันอะสูงสุดเลย มันเหมือนมันขาดอะไรอีกนิดนึงว่ะ จะให้เต็มอ่ะ อาจจะด้วยตอนมันสั้นเกินไปนิดนึงว่ะ30 นาทีเองอ่ะ เหมือนมันอีกนิดนึงจะสุดอ่ะ ตอนหน้าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะลงแล้วมั้ง ตอนหน้า ชอบซูโฮมากเลยนะฮะ สวัสดีสมาชิกมังงะด้วยนะครับสวัสดีครับเย้ยังเป็นสมาชิกอยู่เจอความน้อยใจของเจ้าแว่นแล้วสินะคะเจอภาค2ก็จะร้องกรี๊ดกว่านี้ละค่ะโอ้โหเดี๋ยวตามไปนะครับอยากรีบดูตอนจบเลยที่แท้จริงแล้วเนี่ย วันนี้ผมไม่ว่างเนี่ยผมจะต้องออกไปทำธุระต่ออีกแล้ว ก็เลยมาดูสักตอนนึงเดี๋ยวจะขาดตอนไป บทของไอ้แว่นเนี่ยบอมซ็อกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะต้องบอกว่ามันถอดแว่นแล้วพอเป็นร่างมืดนี่ถอดแว่นทำตัวเหี้ยๆทำตัวแบบงี่เง่า ผมชอบนะเว้ยบทเนี้ยแม้ว่าจะทำให้คนดูดูแล้วหงุดหงิดดูแล้วแบบหมั่นไส้มันก็ตามแต่มันทำให้ความดีของซีรีส์มันดีขึ้นนะ ถ้าไม่มีบทของไอ้บอมซ็อก มาเกี่ยวพันดีๆเนี่ยแม่ อาจจะรู้สึกประมาณ 6-7 คะแนนอะแต่พอครึ่งหลังแม่งบอมซ็อกมันทำตัวงี่เง่าแล้วแม่งเฮ้ยมันสนุกขึ้นว่ะส่วนตัวสำหรับผมอะ แม่งในตอนนี้มันแบบ มันกู่ไม่กลับจริงๆนะไอ้บอมซ็อกอะมันมีโอกาสกลับใจแล้วอะแต่มันก็ยังทำตัวชั่วมากเลย มันก็ยังจะสั่งให้ซ้อมซูโฮอยู่ดีอะแต่พอ เหมือนซูโฮรู้ว่าซูโฮแบบ ไม่หายใจไอ้บอมซ็อกแม่งเสียใจแล้วนะกับการกระทำของตัวเองเพิ่งมารู้ตัวตอนหลังไอ้เหี้ย ทำเร็วๆต้องนานแล้วไม่รู้ตัวเองไอ้เวร เขาอุตส่าห์แบบพระเอกอะ เนาะ พระเอกคือแบบอารมณ์เหมือนแบบยอมเจ็บเพื่อให้บอมซอกเนี่ยหยุดทำชั่วอะไรอย่างเงี้ย แม่งยังไม่สำนึก ไอ้ห่านี่ ชีอึนน่ะ ไอชีอึนนี่แม่งบทก็พระเอกพระเอกว่ะ มีบทของชีอึนที่เหมือนจะเสริมเรื่องปูมหลังมานะครับ เหมือนจะได้เห็นแม่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วก็เหมือนมี flashback ตอนที่พ่อกับแม่ยังไม่เลิกกันยังอยู่ด้วยกันด้วยนะ ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นเด็กเก็บกดปูมของชีอึนน่าจะเก็บไว้ก่อนไม่น่าทันแล้วซีซั่น1ดูเหมือนพ่อจะเป็นนักกีฬาทีมชาติเกาหลี บ้าซ้อมจัดนะฮะ นักกีฬาอะไรวะมันได้บอกไหมว่าตอนแรกอะ ผมก็ดูไม่ทันว่ะแต่เหมือนจะเป็นนักกีฬาเหรียญทองที่เอเธนเลยนะ มันเล่นอะไรวะพ่อของชีอึนนี่เป็นนักกีฬาอะไรวะเนี่ย มันบอกหรือยังถ้ายังไม่บอกก็เก็บไว้ก่อนนะ เป็นเหมือนเหรียญทองเอเธนด้วยที่กรีซ ตอนนี้บอมซ็อกแม่งจะโดนย้ายไปฟิลิปปินส์ซะแล้ว ชีวิตมันก็น่าสงสารนะบอมซ็อก คนแบบนี้ก็มีเยอะนะคนรวยแต่แบบครอบครัวนี่ไม่อบอุ่นนะยิ่งมันเป็นเด็กที่แบบถูกรับเลี้ยงเข้ามาแล้วด้วย พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกจริงๆมากกว่าเนาะต้องรักลูกจริงๆมากกว่าเป็นลูกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสารมันเหมือนกันนะครับขาดความอบอุ่นอยากได้ความอบอุ่นจากเพื่อนแต่เพื่อนก็แบบ ไปสนใจคนที่อยู่ในกลุ่มคนใหม่มากกว่า น้องยองอีมากกว่าอะไรเงี้ยอิจฉาเลย <laughs> ไปให้สุดจริงๆบทของบอมซ็อกงี่เง่าดิ แอดมินท้องฟ้าบอกอยากให้เอานักสู้ยูทูบเบอร์ มาทำคนแสดงการต่อสู้มีหลักการเดียวๆเบียวๆอาจจะมีมาก็ได้นะ สมาชิกมังงะบอกภาคหนึ่งนิยามว่าภาคดราม่าดราม่าดีครับ สวัสดีคุณลิทเดชพี่ครับจะซูโฮกับ คาบุต่อยกันใครจะชนะคาบุนี่คือใครวะ อ๋อบาคุเหรอ เฮียบาคุอยู่แล้ว ไม่เหลือขี้ยังต้องถามอีกนะครับเนี่ย สวัสดีคุณลิทเดชด้วยนะครับที่ขอบคุณเข้ามานะครับขอบคุณเข้ามาคอมเมนต์นะ ซูโฮจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่มันเก่งในชั้นเรียนไงพวกนักเรียนในห้องมันไม่มีใครสู้มันกลัว กลัวกันหมดเลยอะขนาดแม่งไอ้พวกท้ายห้อง5คนมึงอยู่ตรง5คนมึงให้ซูโฮตุยท้อง ต่อยเรียงตัวเลย มึงรุมกัน5คนแม่งก็ไม่น่าจะสู้ไหวนะ <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้น พี่ฟิวไม่เคยอ่านมังฮวาใช่ไหมคะใช่ครับผมสมาชิกมังงะไม่เคยอ่านเลยครับเรื่องนี้นะครับ ไม่เคยอ่านครับ มันก็สนุกดีนะแต่คนอ่านมังฮวาจะบอกว่าไม่ค่อยดีเหรอเห็นมีคนในกลุ่มไลน์บอก ใช่ไหมครับตัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ จริงๆมันก็มีเวลาเล่าเยอะมันทำตอนละ30นาทีเองอะ ถ้าสมมุติมันตัดเยอะเนี่ยก็ต้องโทษคนที่คิดบทพวกทีมงานสตูดิโอที่ทำนั่นแหละ ตอนละ 40-50 นาทีก็ทำได้แต่แบบเขาแบบอาจจะให้มันกระชับละมั้งเป็นซีรีส์ที่ fix ไว้ที่ประมาณ30นาทีกว่าๆมันก็เลยดูแบบ แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นว่าซีซั่น2นี่จำนวนนาทีจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ แอดท้องฟ้าบอกผมจะดูปราสาทวิญญาณหลอนแต่ไม่มีภาคไทยเหรอต้องรอจบซีซั่นแล้วล่ะถ้ามันฮิตก็คงมีแต่คงไม่น่าจะฮิตมั้งไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะ ในฟีด Facebook อะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครแชร์เลยอะ เรื่องน้องโกยุนจองอะน่าจะมีภาคไทยตอนหลังอะผมว่าที่เป็นหมออะ ผมมาใหม่ครับกดติดตามนะครับโอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับมีโอกาสว่างๆเจอกันนะ ก็ก่อนจะไปฝากกลุ่มไลน์เหมือนเดิมครับเวลาผมดูซีรีส์ผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่อมีโอกาส ได้ดูพร้อมกันได้มาคุยรีวิวเข้ามาได้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ผมก็หาเพื่อนดูซีรีส์เรื่อยเปื่อยเนี่ย หาคนคุยสนุกๆนะครับบางเรื่องก็ดูเหงาๆไม่ค่อยมีคนดูด้วย แต่พอมีคนคุยแล้วมันก็สนุกดี แล้วถ้าชีอึนกับบาคุสู้กันใครชนะเหรอก็ต้องบาคุอยู่แล้วดิ ชีอึนอ่อนกว่าซูโฮอีก <laughs> ชีอึนแม่งมันฉลาดในเรื่องไหวพริบในการวางแผน ไม่ใช่ใช้พละกำลัง จริงๆก็มีฝึกวิชาแล้วนะซูโฮก็สอนอยู่ เฮ้ยอยากดูต่อเลยว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับเพื่อนๆ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาพูดคุย